ครับเอ่อพูดถึงเกมนี้หนะครับ ชนะขาดลอยเลยครับ
ก็อย่างอย่างที่เราได้ได้ได้คุยเริ่มต้นนะครับ ก็เป็นเกมที่ที่ที่ตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ แล้วก็ในในเมืองทองก็พยายามที่จะรักษามาตรฐานและแสดงความเป็นมืออาชีพ ให้เห็นว่าการเจอทีมไหนนะครับ ในสถานการณ์ไหนเราก็เต็มที่ตลอดนะครับ ซึ่งการเจอในเกมนี้สกอร์มันค่อนข้างที่จะออกมาเยอะ ซึ่งชลบุรีก็โชคร้ายที่โดนใบแดงจากการทำฟาวล์นะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้มันทำให้ให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับทำให้เป็นไปตามเป้าที่เราต้องการ
ในช่วงครึ่งแรกที่เปลี่ยนกันธนวัฒน์ออกในช่วงนาทีที่สี่สิบสี่การเกมมันเป็นอะไรครับ
ก็น่าจะมามีจากอาการบาดเจ็บนิดหนึ่งนะครับในแล้วเราเราก็ต้องเช็คในเรื่องของรายละเอียดที่เกมหน้าด้วยนะครับเราเราต้อง save ตัวผู้เล่นของเราด้วยครับ
อยากถามถึงชลบุรี เอฟ ซี นะครับที่เป็นคู่แข่งกับเมืองทองมาสิบกว่าปี แล้ววันนี้ต้องร่วงตกชั้นสู่ไทยลีกสอง
โดยส่วนตัวผมก็รู้สึกเสียดายแล้วก็ใจหายนะครับที่ที่ในเกมที่เราเจอกัน แล้วก็ชลบุรีก็เป็นทีมที่ที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างนักเตะขึ้นมาประดับทีมชาติมากมายนะครับกับการลงไปเล่นในทีสองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะมีการเตรียมตัวและสามารถจะกลับมาได้ในปีเดียว ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ
สำหรับเกมต่อไปที่บอลถ้วยเจอกับบุรีรัมย์สนามช้าง
ก็ตอนนี้ก็ต้องอันดับแรกก็ฟื้นฟื้นฟูแล้วก็เช็คตัวผู้เล่นบาดเจ็บจากเกมนี้ก่อนนะครับ แล้วก็วางแผนกันอีกทีนึง เรามีเวลาอยู่สองวัน จากนั้นเรายังมีในการเตรียมตัวและก็คิดข้อผิดพลาดจากเกมนี้ เพื่อที่จะให้มีความพร้อมสู่เกมหน้า แล้วก็จากชัยชนะในเกมนี้นะครับ จะต่อยอดสู่การความมั่นใจในเกมต่อไปได้ครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากถึงแฟนบอลครับผม
ก็นะครับผมพูดตลอดว่าในฟุตบอลนะครับแฟนบอลคือหัวใจสำคัญของเรานะครับในการเล่นแต่ละเกมดังนั้นแฟนบอลเมืองทองค่อนข้างที่จะจะหนาแน่นแล้วก็เหนียวแน่นนะครับให้กำลังใจเราตลอดแม้ว่าอยู่ในสถานการณ์ใดๆนะครับทั้งดีแล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่ดีก็ให้กำลังใจกันตลอดฉะนั้นในเกมที่วันพุธที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเป็นเกมที่มีความหมายกับเราแล้วก็การเจอกับคู่ปรับของเรานะครับก็อยากให้แฟนบอลเข้าไปเชียร์นะครับให้กำลังใจกับพวกเราอย่างมากๆนะครับ